อืม ข้าวเหนียว ไก่อบไก่อบ ไม่ใช่ไก่ใต้น้ำอันนี้ไก่อยู่บนน้ำ มันน่ะอร่อยมาก อืม มันเปื่อยมันนุ่ม อืม ทานด้วยน้ำเนี่ย ตามด้วย อืม ยังมีเหลืออยู่นะครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ อืม อืม อือหืออร่อย โอ้ สุดยอดสุดยอดอร่อยกว่าเชฟกระทะเหล็กอีก แต่เชฟกระทะเหล็กไม่อร่อยเท่านี้นะ อบสมุนไพรล้างห้อง ใบน้ำเฉวยกับใบอังกาบหนู แล้วมีข่าตะไคร้อยู่หลังห้อง อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะ ปลูกข่าตะไคร้ไว้หลังห้อง อย่างนี้เลยแล้วทำข้าวแล้วก็เด็ดออกมาเลยแล้วมาหมัก อืม อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ร้อน หายร้อนแล้ว อืม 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 กินจนตาค้างเลย อร่อย เอาละ บ๊ายบายกินก่อน